สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้อยู่กับ Tam Roi Ploileee อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ Rewal ประเทศโปแลนด์ค่ะ จากที่พักที่เยอรมันนะคะ ไปที่โปแลนด์ใช้เวลาในการขับรถประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าที่ที่เราจะไปจะสวยขนาดไหนนะคะ ฮัลโหล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rewal หนึ่งในสถานที่พักผ่อนที่สวยที่สุดในโปแลนด์ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องชายหาดทรายขาวสะอาดและน้ำทะเลใส
สวัสดีค่ะเพื่อนๆในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะที่ Rewal ประเทศโปแลนด์ อันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ อากาศกำลังเย็นดีเลย แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดด
เหมาะสำหรับการพักผ่อนและเพลิดเพลินกับธรรมชาติสุดพิเศษนี้ยังมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวทัศน์ชายฝั่งทะเลแบบพาโนรามา
นอกจาก
ทำให้ทุกช่วงเวลาที่คุณมาที่นี่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ
นี่จะเป็นห้องครัวนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นที่นั่งเล่นแล้วก็จะมีห้องนอน2ห้อง ห้องเล็กๆแต่วิวคือมันได้ค่ะ สามารถชมสวนข้างนอกได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งก็สามารถชมวิวได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ทุกอย่างคือสะอาดมาก แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำตรงกลาง นี่ บรรยากาศดีมากค่ะ แต่วันนี้ไม่มีแดด Yeah, the cooking girl. My chef today. <laughs> Barbecue time. อันนี้คือบรรยากาศที่เมืองที่เราอยู่นะคะ เงียบสงบดี ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ แดดก็ไม่ค่อยมีแต่ว่าไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ อากาศดีนิดๆ แต่ก็แอบหนาวแหละ นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว <laughs> นี่ก็จะเป็นร้านขายของเล็กๆนะคะ ตามทะเล เรามากินข้าวที่เรามากินนะคะ ก็จะติดกับทะเล ตรงนี้ขายเหมือนแถวบ้านเราเลยค่ะ
และที่สำคัญอย่าลืมลองอาหารทะเลสดๆ จากร้านอาหารท้องถิ่นที่จับปลามาจากทะเลบอลติกโดยตรง รสชาติสดใหม่และเป็นเอกลักษณ์ทำให้คุณไม่อยากพลาดมื้อใดใน Rewal
ตอนนี้เราอยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวนะคะใจกลางเมือง คนจะเยอะนิดนึงค่ะวันนี้ เมื่อวานเรามาแทบจะไม่ค่อยมีคนเพราะว่าอากาศไม่ดีนะคะ แดดไม่มีวันนี้มีแดดนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ปลาที่เมืองนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนี้กัน คนเห็นไหม อันนี้มันคือลูกปลา เมืองนี้เป็นเมืองปลานะคะ ปลาตัวใหญ่มาก พาไปดูใกล้ๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างเลยค่ะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งเหมือนแถวๆที่ประเทศไทยเรามีนะคะ ก็จะเหมือนกันหมด แต่ว่าทะเลแถวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย บรรยากาศไม่ค่อยดี เราไปดูกันค่ะ ว่าทะเลที่นี่เป็นยังไง
ทุกคนได้ยินเสียงทะเลนั้นไหม มันช่างทำให้รู้สึกสงบมาก โอ้ ฉันชอบทะเลมากจริงๆ
อากาศค่อนข้างดีนะคะวันนี้ ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าค่อยมีใครมา เดิน ลมค่อนข้างแรงค่ะ ตรงเรือที่ให้เห็นตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ คือจุดถ่ายรูปอีกที่หนึ่งเราไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวเราจะไปหาประวัติมาให้ดูก็มีคนเดิน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราใส่ชุดมาซะสวยนะคะ แต่ว่าอากาศค่อนข้างเย็นนิดนึงลมด้วย ติดกับทะเลเหมือนมีเมฆมีหมอกเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ตอนก่อนที่เราจะออกมามีแดดอยู่นะคะ แต่พอมาถึงที่ทะเลแล้ว ไม่มีแดดเลย ตอนนี้เรา มาเดินที่ชายหาดที่เรวันนะคะ วันนี้มีหมอก แล้วก็ลมแรงมากค่ะทุกคน แต่ว่าไม่มีแดด ก่อนที่เราจะออกมามีแดดอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปสำหรับ ถ่ายรูป ด้านนี้ด้วย เป็นเรือที่จุดเช็คอินของเมืองที่นี่นะคะ ส่วนน้ำทะเลที่นี่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ไม่ต่างจากที่เยอรมันที่เราอยู่นะคะน้ำสีไม่สวยจะออกดำๆนิดนึงไม่ต่างจากน้ำทะเลบางแสนเลย อันนี้เรามาโชว์ให้ดูแค่นี้ว่าที่ประเทศโปแลนด์ มีทะเลที่ สวยงามเวลาแดดออกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ไม่มีแดดแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ได้แล้วทุกคนไอศครีมแบบยาวมาก อร่อย ไอศครีมโปแลนด์ ค่ะเพื่อนๆวันนี้บรรยากาศดีมากเลย เราจะพาเพื่อนๆมาดู ทะเลหรือว่า ทะเลของเมือง Rewal นะคะ ประเทศโปแลนด์ว่าจะสวยไหมนะคะที่นี่ เมื่อวานเรามามีหมอกเยอะนะคะ แต่วันนี้บรรยากาศดี มีแดดเล็กน้อยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือเป็นรูปปลานะคะ จริงๆถ้ามองด้านข้างก็ไม่รู้ค่ะว่าเป็นรูปปลาหรือว่าแมงงองแงง อันนี้คือปลาที่ใหญ่นะคะ วันนี้คนไม่มากนะคะ แดดออกแต่เมื่อวาน ไม่มีแดดคนเยอะมาก งงมากนะคะ ทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ชายหาดทะเล
แล้วถ้าคุณเดินไปอีกนิด คุณจะพบกับทางเดินไม้ที่สวยงาม ซึ่งนำไปสู่วิวทัศน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับถ่ายรูปเก็บความทรงจำดีๆของวันหยุดนี้ค่ะ
คนได้ยินเสียงทะเลไหมคะอ๋อ ชอบทะเลมากค่ะ
ตอนนี้ตรงนี้คือที่แขวนกุญแจ มันเป็นธรรมเนียมที่น่ารักที่ผู้คนจะล็อกกุญแจเพื่อเป็นการบอกถึงความรักหรือความปรารถนา โดยการล็อกกุญแจและโยนกุญแจทิ้งมันเป็นลักษณะของความผูกพันที่ยั่งยืน
คน ตรงนี้คือพระอาทิตย์
ที่ส่องแสงสว่างเจิดจ้าและส่องสว่างทุกสิ่งรอบตัวเรา มันเพิ่มบรรยากาศที่สมบูรณ์แบบที่นี่ที่ชายหาด และอย่าลืมว่าช่วงเย็นที่นี่มีความสวยงามสุดๆ เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยสีสันที่สวยงาม ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้อยู่ในภาพวาด ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเวลานี้ที่ชายหาด และอย่าลืมที่จะสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันที่นี่นะคะ
บรรยากาศค่อนข้างดีค่ะวันนี้ เดี๋ยว เราจะพาไปเดินเล่นชายหาดนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่เห็นเรือตรงนี้นะคะ คือจุดถ่ายรูปของที่นี่คือแลนด์มาร์คที่นี่เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชม ไปดูกันเลยจ้า วันนี้เดินชิวๆ คนเดียวแต่ว่าเมืองนี้คือเงียบมากนะคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ ชายหาดก็ไม่ค่อยมีคน ร้านอาหารก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนแบบ เป็นเมืองเล็กๆที่นี่อะค่ะ
คุณสามารถเดินเล่นบนชายหาดทรายละเอียด ขณะที่เสียงคลื่นกระทบฝั่ง สร้างความรู้สึกผ่อนคลาย ถ้าคุณชอบการผจญภัย กิจกรรมกีฬาทางน้ำมีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเซิร์ฟหรือพายเรือชมวิวทัศน์ นอกจากนี้ Rewal ยังมีจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่โรแมนติกที่สุด ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันทุกเย็น อย่าลืมมาเยือน Rewal และสัมผัสประสบการณ์ที่น่าจดจำด้วยตัวคุณเอง ที่นี่มีทุกอย่างสำหรับการพักผ่อนและการผจญภัย มั่นใจว่าคุณจะได้สัมผัสกับความสวยงามและความสงบที่นี่ หากคุณกำลังมองหาสถานที่ที่เหมาะสมแก่การพักผ่อนและการผจญภัย นี่คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด มุมมองของที่นี่เต็มไปด้วยความสวยงามที่คุณจะไม่ลืม มาเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ไม่เหมือนใครในที่แห่งนี้ ที่นี่เหมาะสำหรับทุกคน ตั้งแต่ผู้ที่รักธรรมชาติจนถึงผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมผจญภัย มาร่วมสร้างความทรงจำกับคนที่คุณรักที่นี่ได้เลยค่ะ
ให้ทะเลฮิวใจค่ะทุกคน สดชื่นมากชอบมากบรรยากาศดี แดดไม่ร้อนเหมือนบ้านเรานะคะเพื่อนๆบรรยากาศคือพอดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาวคือชอบที่นี่มากค่ะ ต่อให้แบบเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ว่า มีแดดแต่ก็ไม่ทำให้ผิวไหม้ค่ะชอบมาก แล้วเวลาร้อนคือเหงื่อมันก็ไม่ได้ออกเหมือนตอนที่เราอยู่ประเทศไทยค่ะ
วันนี้เราได้สำรวจเมืองที่เงียบสงบและสวยงามแห่งนี้ พร้อมพบกับมุมมองที่น่าตื่นเต้นมากมาย อย่าลืมติดตามคลิปถัดไป เราจะพาไปที่ไหน ต้องรอดูกันนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคอมเมนต์บอกเราว่าคุณชอบอะไรที่สุดในคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ หวังว่าคุณจะสนุกกับการสำรวจเมืองนี้ไปพร้อมกับเรา หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณอยากออกไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆ และสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำค่ะ จำไว้ว่าการเดินทางไม่ใช่การไปถึงจุดหมาย แต่เป็นการสร้างความทรงจำตลอดทางค่ะ